หวัดดีครับเพื่อนๆวันนี้วันหยุดสุดสบาย ผมมาอีกแล้ว วันนี้ก็ถึงเวลาทดสอบเจ้าตัวนี้นะครับ เอ็ม เก้า เอ หนึ่ง จากค่าย KSC Taiwan นั่นเองนะครับ เดี๋ยวมาลองดูกันว่าจะยิงเป็นยังไงบ้าง แต่ผมบอกเลยว่ายิงสนุกนะครับ แล้วก็ความยาวก็พอใช้ยังไม่ได้ตั้ง hop ตั้งอะไรนะ ออกมาจากกล่องผมก็ทดสอบเลยนะครับ เดี๋ยวมาลองทดสอบกันกลุ่มเป้ากระดาษระยะใกล้ๆ ห้าหก เมตร แล้วก็ยิงเป้าเหล็กเพจเล็กๆนะครับ เดี๋ยวไงมาทดสอบกันนะครับ ตั้งเป้ากระดาษนะครับ ตั้งเป้ากระดาษก่อนดูกลุ่มกันก่อนนะว่ากลุ่มจะเป็นยังไงแล้วแล้วประมาณหกเมตรนะครับ นิดๆนะครับ ก็ยิงสนุกๆกันนะครับ ลองดูกลุ่มมัน ถ้าเกิดระยะไกลขึ้นไปสักสิบเมตร กลุ่มมันก็อาจจะเพิ่มขึ้นนิดหน่อยนะครับ เดี๋ยวเราดูกลุ่มตรงนี้ก่อนนะครับ ส่วนปืนตัวนี้ผมหาแม็กสำรองไม่ได้เลยนะของตัวมันเองแล้วก็มันไม่มีขายเนี่ยนะครับ ต้องสั่งต้องอะไรอย่างเงี้ยเห็นเว็บนอกมันก็ out of stock อะไรอย่างเงี้ย ผมก็เลยไปได้ตัวนี้มานะครับจากคุณเจียงนะครับ <laughs> คุณเจียงคุณเดีย จี บี บี อ่ะเป็นแม็กของ เอ็ม เก้าสาม อาร์ ก็ใช้ได้นะครับ เป็น System เซเว่น เหมือนกันนะครับ แบบนี้แต่ยาวหน่อยนะครับ <laughs> แต่ก็โอเคนะ เท่ดี โอเค เรามาลองกันเลยนะครับ ใช้ลูก ศูนย์จุดสอง นะครับ แล้วก็แก๊ส อิมท็อป นะครับ อันนี้คือกลุ่ม หก เมตรนะครับ นี่ หก เมตร ใช้ได้นะ ผมว่าโอเคนะ นี่ไม่ได้ปรับ hop เลยนะครับ ก็คือมายังไงมาอย่างนั้นเลยนะครับ ตอนที่ผมทดสอบให้ดูก็คือยังไม่ได้ปรับนะ เอาแบบนั้นเลยนะครับ นี่ก็โอเคนะ ใช้ได้นะ ผมว่า KSC เนี่ยโอเค ถือว่าใช้ได้เลยในระยะนี้นะครับ ถ้าเกิดสมมุติว่าเพื่อนทดสอบระยะเพิ่มขึ้น สิบ เมตร ไอเนี่ยมันก็จะกระจายขึ้นหน่อย แต่ผมว่าไม่มาก ผมว่าน่าจะเพิ่มอีกประมาณสัก ไม่เกินครึ่งนิ้วอะครับ คือคืออาจจะกระจายไม่เกินครึ่งนิ้ว แต่โดยรวมผมว่าดีนะ โอเคนะ ถ้าเกิดมีโอกาสทดสอบไกลๆเนี่ย เพราะว่าบ้านผมระยะมันไม่ได้นะ สักสิบเมตร สิบกว่าเมตรอะไรเงี้ย อาจจะได้ผล ดูได้เพิ่มเติมกว่านี้เนาะ เอาแค่นี้ก่อนแล้วกันนะครับ แล้วเดี๋ยวเราลองยิงเพจเล็กๆกันนะว่าผลจะเป็นยังไงนะครับ ตั้งเป้าเหล็กเล็กๆเลยนะครับ เดี๋ยวมาลองดูผลกันว่าเป็นยังไงนะครับ เป้าเพเล็กประมาณนั้นนะครับ ก็พอใช้ได้นะ โอเคนะ มอง ถือว่าใช้ได้เลยนะสำหรับเจ้าปืนนี้ยิงสนุกแล้วว่าแรง blowback มันแรงนะครับ ผมว่า KSC ตัวนี้แรง blowback แรงนะ แล้วก็ยิงสนุกนะครับ แต่วันนี้แดดร้อนมาก อากาศร้อนมาก แก๊สหมดเร็วมาก ผมอัดแม็กหนึ่งยิงได้ไม่แม็กนิดๆเองไม่ถึงสองแม็กหมดละแก๊ส แต่ก็ยิงสนุกนะครับสำหรับคลิปนี้ก็มาทดสอบให้เพื่อนดูจะได้เป็นแนวทางว่าผลของมันเป็นยังไงนะครับ ถ้ามีโอกาสยิงไกลๆสิบกว่าเมตร สิบ เมตร สิบห้า เมตร อาจจะได้ลองให้เพื่อนดูในโอกาสต่อไปนะครับสำหรับคลิปนี้ก็เล็กน้อยก็หวังว่าจะเหมือนเพื่อนๆบ้างนะครับ ผิดพลาดอะไรก็ต้องขออภัยนี้ด้วย ขอบคุณทุกท่านนะครับที่รับชม สวัสดีครับ